สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ คลิปนี้จะพาไปฟังธรรมะกับพระอาจารย์สันติครับว่าด้วยเรื่องมงคล 38 ครับ ตอนไม่คบคนพาลนะครับคบบัณฑิตครับ เดี๋ยวไปลองฟังพระอาจารย์สันติพูดกันครับไปกันเลยครับ
พระนะโยมนะก็ คนที่ตั้งใจฟังก็จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย การฟังธรรมะให้มันเกิดประโยชน์นะให้เกิดปัญญา ทำให้เรามีความเข้าใจชีวิตเข้าใจสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติ <coughs> นี่ก็เป็นวันพฤหัสเนาะพฤหัสแล้วนะ ก็พูดถึงเรื่องธรรมะพระเจ้าแสดงเรื่องการไม่คบคนพาลนะคบคนพาลคบพาลพาลไปหาผิดนั่นเองนะ การคบบัณฑิต บัณฑิตก็พาไปหาผล การคบบัณฑิตนี่การคบบัณฑิตนี่ทำให้เรานั้นชีวิตเรานั้นเรียกว่าไปสู่ทางที่ดีมีความเจริญ ไป เรียกว่าไปสู่สุคติเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะ ทำสิ่งใดแล้วถ้าเราคบบัณฑิตนะก็จะชี้นำเส้นทางที่สว่างให้กับเราเส้นทางที่ดีเส้นทางไปสู่ความเจริญความสำเร็จ ทำให้เราอยู่ดีมีสุขนั่นเองแต่เราคนพาลเมื่อไหร่นะ ก็จะตรงข้าม ท่านพุทธเจ้าแสดงถึงมงคล38ประการในข้อแรกเลยเรื่องของการไม่คบคนพาล ถ้าคบคนพาลแล้วก็จะพาไปหาผิดไปทุกขติ ไปสู่ความหายนะทำอะไรแล้วก็เรียกว่าไม่มีความสำเร็จ แต่ถ้าหากพาลมาไหร่แล้วก็จะตรงข้ามจะตรงข้ามมันทันทีมีความสุขความเจริญมีแต่ความสำเร็จมีความมั่งมีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะ คนพาลเมื่อเข้าไปในครอบครัวเราเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวนั้นมีปัญหาแตกแยกได้ ทำให้สามีภรรยาแตกแยกกันได้นะพี่น้องก็ทะเลาะกันได้ ทำให้พ่อแม่ลูกต่างๆก็เกิดปัญหาในครอบครัวได้แต่ถ้าเขาบัณฑิตนะครอบครัวเรามีปัญหา บัณฑิตก็ทำให้ครอบครัวนั้นเราสามัคคีกันนะเขาจะมีวิธีมีเทคนิคแหละ นะเขาก็จะทำให้ ผัวเมียที่ทะเลาะกันก็จะกลับมาดีกันได้ นะพี่น้องที่ทะเลาะกันก็ให้กลับมาสามัคคีกันนะ พ่อกับแม่ลูกต่างที่รู้สึกขัดใจกันบ้างอะไรบ้างก็ทำให้รู้สึกเข้ามารักใคร่กันเหมือนเดิมนะลูกก็ตักตัญญูต่อพ่อต่อแม่เหมือนเดิมนะอันนี้การคบบัณฑิตมันสำคัญนะการคบบัณฑิตนั้นจะดูยังไงว่าเขาเป็นบัณฑิต ก็ดูตรงความคิดนะดูคำพูดดูการกระทำนั่นเอง เขาคิดยังไงเขาพูดยังไงก็ทำยังไงนะแต่ระวังคนพูดอย่างทำอย่างนะ นั้นคบบัณฑิตก็ต้องคบให้ลึกซึ้งนะ คบคนนะขอไปคบคนให้รู้ว่าเป็นบัณฑิตต้องคบให้ลึกซึ้งนะ จะรู้ว่าคนเป็นบัณฑิตยังไงก็ต้องคือด้วยการอยู่ร่วมอยู่คบกันนานนะวันนานจะรู้นะไปคนที่พูดอย่างทำอย่างว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะรู้ได้อย่างรู้ได้ตรงนี้นะด้วยการอยู่ร่วมกันว่าเขาเป็นบัณฑิตหรือไม่เป็นบัณฑิตจริงแล้วก็การสังเกตนะบางคนพูดอย่างก็ทำอย่างนึงอย่างเงี้ยอย่างนี้บัณฑิตไม่ได้พูดทำดีแต่ตัวเองไม่ทำดีพูดอยากกินเหล้าแต่ไม่กินเหล้าแต่มีเงื่อนไขในบางข้ออย่างคนที่เขาทำไม่ดีแต่ก็สอนเราทางดีก็อีกเรื่องนึงนะ อย่าไปกินเหล้าเมายาแต่ตัวเองบอกไปใกล้หน่อยเนี่ยพ่อสอนลูกอย่างเงี้ยอันนั้นต้องยกเว้นนะคือเขารู้แล้วไม่ดีแต่บางทีมันก็เรียกว่าหลงเข้าไปแล้ว แต่เขาสอนเราในทางที่ดีไงอันนั้นเราก็ต้องดูเหตุและผลดูสถานที่ตรงนั้น ให้ดูแนวทางของบัณฑิตนะคือคำสอน เป็นหลักและการกระทำนะเป็นหลักเลยแต่ในเงื่อนไขที่ว่าไปแล้วอย่างพ่อเนี่ยกินเหล้าแต่สอนลูกอย่าไปกินเหล้าอย่าไปสูบบุหรี่นั่นก็อีกเรื่องนึงท่านสอนดีแหละแต่ท่านก็พลาดพลั้งท่านเอาประสบการณ์มาสอนเราอย่างนี้นะในการคนแล้วคนพาลนี่ก็คนละเรื่องคนพาลก็แนะนำทางผิดตลอดเที่ยวกลางค่ำกลางคืนสำเร็จเทเมาอะไรก็ว่าไปนะเป็นการพนันเที่ยวไปลักลอบเป็นชู้เขาเนี่ยล้างผลาญทรัพย์สมบัติต่างๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการไม่คบคนพาลเนี่ยเป็นมงคลอันสูงสุดการคบบัณฑิตเป็นมงคลอันสูงสุดนะเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากในการเรื่องความคบคนชีวิตเราจะอยู่ดีมีสุขจะเจริญหรือจะไปทางที่ว่าสำเร็จสิ่งต่างๆก็ขึ้นอยู่กับการคบคนอันดับแรกนะพระพุทธเจ้าแสดงถึงมงคล38ประการเนี่ยคือการไม่คบคนพาลเป็นหลักอันดับหนึ่งนะแล้วอันดับสองคือการคบบัณฑิตนะเพราะฉะนั้นเลือกคบคนนะถ้าคบคนแล้วเราจะไปสู่ความเจริญไปสู่ชีวิตที่ดีนะสู่ความสำเร็จนะไปสู่สุคติเมื่อตายจากโลกนะเอาวันนี้ประเคนอากาศทางเล็กน้อยขออำนวยอวยพรให้ทั้งหลายจงพบแต่บัณฑิตห่างจากคนพาลให้มีสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดทำกิจการใดขอให้สำเร็จความสำเร็จมีบัณฑิตเข้ามาค่อยช่วยเหลือทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ